ว้า พี่ฝากล้างจานหน่อยนะ
ทำไมวาต้องมาตามเก็บให้พี่ด้วย
แต่ว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็ล้างจานให้พี่หน่อยสิ
ช่วยไม่ได้ ใครใช้ให้ลงมาใช้เองล่ะ
ฮะ วากินคนเดียวหมดเลยเหรอ
ก็พี่มิวไม่ได้บอกนี่ว่าจะกินด้วย วันหลังก็พูดให้ชัดสิ
วาไม่เคยคิดถึงพี่บ้างเลยเหรอไม่ว่าเรื่องอะไรวาก็คิดถึงแต่เรื่องตัวเองตลอดเลย
ทำไมต้องดราม่าด้วยเนี่ย เรื่องแค่นี้เอง ชอบทำตัวงี่เง่าน่ารำคาญ น่าเบื่อ อืม คอยยังชั่วหน่อย
เอาวะ นี่กินอิ่มแล้วเหรอ
อืม ใช่ อิ่มมากเลย
กินข้าวไม่รอพี่เลยนะ
ก็ช่วยไม่ได้ พี่มิวลงมาช้าเอง ว่าหิว ว่าก็กินก่อนสิ เอาเถอะน่าพี่มิวมากินข้าวเถอะ ว่าก็เหลือไว้ให้แล้วนี่ไง
อืม ว้ากับข้าวต้องเยอะถ้าไม่เหลือแค่นี้ล่ะ
เยอะอะไรพี่มิว มีแค่อย่างละนิดละหน่อยเอง ดีแค่ไหนแล้วที่วายังเหลือไว้ให้อ่ะ
แบบนี้มันไม่เรียกว่าเหลือแล้วว่ะนี่มันเศษอาหารชัด
โอ๊ย ก็กินไปแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ หรือจะต้องให้วาอ้วกออกมา พี่ถึงจะพอใจฮะ
ๆเออไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อะไร ก็พี่ชวนวาทะเลาะอยู่เนี่ยยังจะแก้ตัวอีก
อ่าโอเคโอเคพี่ไม่พูดแล้วก็ได้
แล้วสรุปจะกินไหม ถ้าไม่กินวาจะได้เก็บ
กินก็ได้
ก็แค่เนี้ย
ว้า พี่ฝากล้างจานหน่อยนะ
ฮะ อะไรนะ ทำไมวาต้องมาตามเก็บให้พี่ด้วย พี่ลงมากินทีหลัง พี่ก็เก็บเองสิ
แต่พี่ต้องไปทำงานนะวา ถ้ามัวแต่ล้างจาน พี่ก็สายกันพอดี
ช่วยไม่ได้ ใครใช้ให้ลงมาใช้เองล่ะ
วา แต่ว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร ก็ล้างจานให้พี่หน่อยสิ
ใครบอกว่าวาไม่ได้ทำอะไรคะ วาก็มีงานของวานะ
ว้า ว้า เดี๋ยวก่อนว้า ต้องล้างเองสินะ สายอีกแล้ววันนี้ ว้า พี่กลับมาแล้ว
อืม
พี่ซื้อขนมมาฝากด้วยนะ
ขนมเหรอ อุ้ยเค้กช็อกโกแลต เค้กชาไทย น่ากินน่ะ วากำลังอยากกินของหวานอยู่พอดีเลย ขอบคุณนะพี่มิ้ว
จ้า งั้นเดี๋ยวพี่อาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวจะรีบลงมา
โอเค โอเค ไปเถอะ อุ้ย อันนี้ก็น่ากินน่ะ หอมด้วย อุ้ยน่ากินทุกอย่างเลยอะเริ่มจากช็อกโกแลตแล้วกัน หืม หืม อุ้ยหอมอ่ะ หืม อร่อยทุกอย่างเลย
ว้า ขนมหายไปไหนหมดอ่ะเก็บใส่ตู้เหรอ
เปล่า
เอ้า แล้วขนมหายไปไหนหมดอะวะ
ว่ากินหมดแล้ว
ฮะ วากินคนเดียวหมดเลยเหรอ
อืมทำไมอ่ะก็พี่มิวบอกว่าซื้อมาฝากวาไม่ใช่เหรอวาก็กินหมดเลยนะสิ
แล้ววาไม่คิดจะเหลือให้พี่เลยเหรอ
เอ้า ก็พี่มิวไม่ได้บอกนี่ว่าจะกินด้วย วันหลังก็พูดให้ชัดสิว่าจะกินด้วย
เอ้า
จ่ายมา
ค่าอะไรอะวะ
ก็ค่าน้ำค่าไฟของเดือนนี้ไง
เอ้า แต่พี่ให้ส่วนของเดือนนี้ไปแล้วนี่
ก็ใช่ แต่มันไม่พออ่ะเดือนนี้ค่าน้ำค่าไฟมันขึ้นจ่ายมาเถอะนะ
เออแต่ว่า
อย่ามีปัญหาได้ไหมพี่มิ้วหรือจะต้องรอให้เขามาตัดน้ำตัดไฟเลยหรือไงถึงจะยอมจ่ายอ่ะ
อ่า ให้ก็ได้
ก็แค่เนี้ย วาหมดเลยนะค่าขนมวาด้วย อ่ะเอาขึ้นไป เอาไปสิ เดี๋ยววาไปซื้อขนมก่อนนะเดี๋ยวมา พี่มิว วันนี้ไปดูหนังกันไหม มีหนังเข้าใหม่พอดีเลย วายอยากดู
อืมก็ดีนะไม่ได้ออกไปเที่ยวด้วยกันตั้งนานแล้ว แล้วนี่วาเช็ครอบหรือยัง
เช็คแล้ว รอบเย็นนี้แหละ พี่มิวลองเปิดดูสิ
ได้ได้
นี่เนี่ยเรื่องนี้แหละ
ฮะเรื่องนี้เหรอพี่อยากดูเหมือนกันเลย
ดีเลย งั้นวาขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
จ้าเร็วๆนะ
อืม แล้วพี่มิวไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
พี่ไปชุดนี้แหละ
อืม โอเค พี่มิววาพร้อมแล้ว ไปกันเถอะ
ไปะ เออวา จองตั๋วหนังแล้วใช่ไหม
จองแล้ว
โอเค
แต่แค่ของวานะ
เอ้า แล้วของพี่ล่ะ
ก็วานึกว่าพี่จะจองเอง
วา วาเป็นคนชวนวาก็ต้องจองให้พี่สิ
ก็พี่พูดเองนี่ว่าพี่ก็อยากดูเหมือนกัน วาก็คิดว่าพี่จองไปแล้ว
วา วาไม่เคยคิดถึงพี่บ้างเลยเหรอ ไม่ว่าเรื่องอะไร วาก็คิดถึงแต่เรื่องตัวเองตลอดเลย
พี่มิวทำไมต้องดราม่าด้วยเนี่ย เรื่องแค่นี้เอง
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้หรอกวา เราเป็นคนรักกัน เราก็ต้องใส่ใจกันสินี่อะไรเหมือนมีแค่พี่ที่พยายามเอาใจใส่วาอยู่ฝ่ายเดียว หรือพี่ ไม่เคยสำคัญสำหรับวาเลยใช่ไหม
ถ้าพี่จะคิดแบบนั้นก็เลิกกันไปเลยเถอะ
วา
ชอบทำตัวงี่เง่าน่ารำคาญ น่าเบื่อ
ก็ได้ เลิกก็เลิก
อะอะไรนะพี่มิว
ก็เลิกไง เพราะถึงพี่จะอยู่ต่อไป พี่ก็ไม่สำคัญอะไรกับวาอยู่แล้ว
พี่มิว วาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น อย่าเอาคำพูดวาไปใส่ใจเลยนะ วารักพี่มิว วาจะเลิกกับพี่มิวทำไม เนอะใช่ไหม เออ ตั๋ว เดี๋ยววาจองตั๋วให้เลยนะ นะ
ไม่ต้อง ถ้าวาคิดถึงแต่ตัวเองแบบนี้ ก็ขอให้วามีความสุข กับการใช้ชีวิตคนเดียวเถอะ ลาก่อนวา
พี่มิว พี่มิว เฮ้ยคนนี้ใส่ฉันเองเลยแท้ เราจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ยไหนจะค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ งานก็ไม่ได้ทำด้วย โอ๊ย ชีวิตฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน